แอนว่ามีเรียเขาเป็นผู้หญิงที่มาเหอะรับได้หมดทุกอย่างแล้วอะคือเขาเจอมาจนเขาแบบมีเกราะป้องกันตัวเองที่แข็งแรงแล้วเขาดู happy ดีนะคะไม่ได้ดูมีอะไรน่ากังวลความเป็นผู้หญิงโสดเนาะมันก็จะมีเวลากับเพื่อนมากขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกับแอนหรือกับคนอื่นเขาก็อาจจะมีเวลามาเจอเรามากขึ้นจริงๆอั้มกับแอนไม่ได้มีอะไรกันนะคะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็รักกันดีคือเราต้องแยกสถานะให้ชัดเจนอะไรเงี้ยกับอั้มก็ยังเป็นเพื่อนที่เราปรารถนาดีต่อกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นสามีของเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอกันพูดคุยได้ปกติไม่จำเป็นว่าเพื่อนฉันเพื่อนเธอแบ่งกรุ๊ปแบ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะเราโตๆกันแล้วแอนว่าเราต้องรู้ว่าเส้นเรื่องของแต่ละคนเป็นยังไงกลัวนะคะเพราะหมอกมันโอ้โหไม่ได้เลยแล้วตาเตอเราก็แสบไปหมดเลยมันหายใจไม่ได้เลยอะค่ะแอนก็เลยเปลี่ยนการวิ่งไปวิ่งในลู่วิ่งที่บ้านแทนแล้วก็ไปปั่นจักรยานในสตูแทนเริ่มตั้งแต่ค่าฝุ่นที่มันโชว์มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะเราก็เลยต้องจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเราใหม่ปีที่แล้วแอนก็ฝืนๆอยู่นะแต่มันเป็นช่วงสั้นๆค่ะก็เลยคิดว่าระยะยาวไม่น่าดีกับสุขภาพก็อาจจะต้องปรับการใช้ชีวิตบ้าง
แบบต้อง
แอนถามเรื่องการออกกำลังกายก่อนเราจะเห็นเราวิ่งทุกเช้าแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาหมอกเยอะกว่าเรามันเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็กลัวนะคะเพราะหมอกมันโอ้โหไม่ได้เลยแล้วตาเตอเราก็แสบไปหมดเลยมันหายใจไม่ได้เลยอะค่ะแอนก็เลยเปลี่ยนการวิ่งไปวิ่งในลู่วิ่งที่บ้านแทนแล้วก็ไปปั่นจักรยานในสตูแทนในที่บ้านด้วยที่บ้านก็มีที่เครื่องปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับแอนนะคะค่ะ
อันนี้เริ่มแต่เมื่อไหร่ครับพี่แอนที่แบบ
อืม
เริ่มตั้งแต่ค่าฝุ่นที่มันโชว์มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะเราก็เลยต้องจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเราใหม่
ต้อง
จริงๆก่อนหน้านี้มันมีฝืนไหมที่แบบว่าอยากฉันอยากไปวิ่งธรรมชาติ
อ๋อมีอยู่แล้วค่ะจริงๆแอนก็ไม่ได้แคร์มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนแบบอ่ะเหลืองๆเกือบแดงอ่ะเอาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ว่าเช้าๆมันมักจะยังไม่แดงจัดมันยังไม่แดงจัดเพราะว่าแอนตื่น6
ม่วงแล้วนะ
โมงแต่สัก7 โมงมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็จะรีบทำให้เสร็จก่อน7 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เองมันดูมันแน่นมันหนาแน่นมากอะพี่แอน
อ๋อครั้งนี้ไม่ได้เลยค่ะวิ่งไปกล้ามเนื้อได้นะแต่หัวใจล้มเหลวมาก <laughs> คือหมายปอดเจ๊ง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมัน <laughs> ไม่ได้มันแลกมาแล้วมันไม่คุ้มอะค่ะ
ไม่งั้นถามเหมือนทางวิจารณ์มันเป็นหนักกว่าเมื่อมกราต้นปีที่แล้วไหมเพราะว่าพี่แอนก็วิ่งกลางแจ้งมาโดยตลอดถ้าเทียบกันแล้ว
แอนว่าเหมือนปีนี้หรือว่าคนพูดกันเยอะก็ไม่รู้เราเลยรู้สึกมันดูซีเรียสขึ้นนะคะ
อืมอืมอืม
ปีที่แล้วแอนก็ฝืนๆอยู่นะแต่มันเป็นช่วงสั้นๆค่ะก็เลยคิดว่าระยะยาวไม่น่าดีกับสุขภาพก็อาจจะต้องปรับการใช้ชีวิตบ้างค่ะ
แต่ว่าทุกครั้งที่ถ้าเกิดมันมีฝุ่นอะไรแบบนี้เข้ามาหนักพี่แอนจะไม่เอาเลยไม่ออกเลย
อืม
ออกบ้างค่ะบางทีแอนจะพาหมาไปเดินอย่างเงี้ยค่ะแอนไม่วิ่งก็ได้วันนี้เพราะถ้าวิ่งเรายิ่งออกซิเจนเราต้องการเยอะเราก็จะหายใจลึกมากแอนก็จะใส่แมสแล้วก็ค่าฝุ่นอ่ะกลางๆวันนี้ก็พาลูกเดินมันจะไม่ถึงขั้นแบบ จะใช้ชีวิตแบบเหมือนจอดรถทิ้งไว้กับบ้านเลยอย่างเงี้ยไม่ได้มันก็ต้องออกไปใช้ชีวิตอะ
อืม อืม อย่างเวลาคนมาถามว่าเวลาวิ่งแล้วใส่แมสคนที่ไม่ได้วิ่งเขาถามว่ามันอึดอัดไหมหรือมันหายใจอะไร
อ๋อแอนฝึกเรื่องการวิ่งใส่แมสมาตั้งสมัยโควิดนะคะคือวิ่งไปใส่แมสไปเนี่ยฝึกมาเป็นเดือนเลยค่ะเป็นเกือบปีเพราะฉะนั้นวิ่งได้ค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่แมสแบบ N95 เลยใช่ไหมเขาเรียกอะไรที่ไม่แบบเหมือนของหมอใส่อย่างนั้นนะเราโอ้โฮอันนั้นไม่ไหว
ไอ้ที่เป็นแบบหนาๆเนี่ย
พี่แอนได้รับผลกระทบยังไงบ้างกับฝุ่นครั้งนี้ที่มันกลับมาพี่แอน
อ๋อก็คือกิจกรรมการใช้ชีวิตก็จำกัดพื้นที่ลงแล้วก็ มันแสบตารู้สึกได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะหายใจแล้วเป็นหวัดบ่อย
อืม
ที่เห็นนะคะก็เลยใช้วิธีเลี่ยงโดยการ เป็น gym home เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่คนที่เราต้องปรับตัวนะควรจะมีพื้นที่ที่บ้านสัก ไม่กี่ตารางเมตรอะค่ะเอาลู่วิ่งราคาไม่ต้องแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเครื่องจักรยานสักอันหนึ่งเอาไว้ในบ้านในเวลาที่เราไม่สามารถไปออกกำลังข้างนอกได้เราอาจจะต้องปรับตัวแบบนั้นค่ะ
อืมอย่างด้วยความที่เราเป็นผู้จัดแล้วต้องออกกองกลางแจ้งเอาต่อมันมีผลไหมกับ
ค่ะ โอ้อันเนี้ยมันเราใช้ชีวิตอะมันทำงานน่ะค่ะ
อืม
บางทีมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ
มันเลือกไม่ได้
ใช่มันเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแอนมักจะถ่ายละครหลังเดือนเมษาไม่ใช่ช่วงพีกของฝุ่น
เพราะว่า อ่า
นึกออกไหมคะฝุ่นเขาจะมีการเผาหรืออะไรกันในช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยปลายปีต้นปีอะค่ะเราไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนั้นอยู่แล้วอาจจะไม่ได้กระทบกับแอน ใหญ่โตอะไรมาก
อันนี้เป็นสิ่งที่เราวางแผนเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ไหมหรือว่า
ไม่ค่ะเราเพิ่งจับสังเกตได้ว่ามันมักจะเกิดตอนนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วอะสิ้นปีเราไม่ถ่ายละครกันอยู่แล้วไงคือค่าใช้จ่ายค่าบินค่ารถค่าน้ำมันอะไรแพงหมด
อ่า อ่า
Production มักจะหยุดก่อนช่วง High Season อยู่แล้วเราจะไม่ไปชนกับคนอื่นอยู่แล้ว
เพราะว่าสิ้นปีเขาปิดงบไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเราก็จะปิดก่อนหน้านั้นแอนก็เลยจะไม่ได้ไปชนในช่วงแบบฝุ่นกำลังมาเพราะว่าอากาศเย็นฝุ่นก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเริ่มไตรมาสสองของปี
ใช่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องปรับตัวนิดหนึ่ง
อืม
ให้พี่แอนฝากแนะนำคนที่ออกกำลังกายช่วงนี้รักสุขภาพแต่ว่าแบบฝุ่นด้วยพี่แอน
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไม่อยากให้ไปเครียดอะไรเยอะเราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเนาะตอนนี้เหมือนเมื่อโลกมันเป็นแบบนี้อะค่ะก็ต้อง survive ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดสัดส่วนชีวิตใหม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพอันดับหนึ่งของชีวิตเพราะว่าเขาเป็นต้นทุนใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็อยากให้ทุกคนแข็งแรงแล้วก็ลองพิจารณาเรื่องการมียิมเล็กๆในบ้านนะคะเรามีพื้นที่เยอะแยะมากมายเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเก็บรองเท้า หรือแบบเหลือเฟืออะไรก็ได้อะเอาเขาสักสมมุติ3คูณ4ตารางเมตรแอนไม่รู้เรื่องตารางเมตรนะสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสามารถปูเสื่อโยคะได้หรืออะไรอย่างเงี้ยลองให้เวลาแล้วก็ให้พื้นที่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ
ก็คือเข้าใจยอมรับเพราะยังไงเราต้องใช้ชีวิตต่อไป
ใช่แล้วไปแต่อย่าไปเครียดค่ะก็คือก็เราเครียดไปเราก็ตายเร็วไม่เครียดเราก็ตายเร็วไม่ต้องเครียดอะไรนะเราก็ไม่ต้องสนใจ
ก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไงเพราะยังไงต้องอยู่ต่อไป
ไม่ต้องทำยังไงก็ชิลไปเลยค่ะ ใช่เราต้องใช้ชีวิตต่อค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกๆที่เราเลี้ยงดูมาเริ่มแต่งงานเริ่มเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดเป็นยังไงบ้างกับเจมส์จิอย่างแต้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ใจหายเหมือนกันนะคะ แป๊บหนึ่งเขาโตไปกว่าเรา แล้วเขาก็มีครอบครัวกันไปแล้ว ก็ดีค่ะ เราก็เห็นการเติบโตของเขา เราก็รู้สึกเราเป็นพี่สาวที่คอยดูเพื่อนน้องๆแบบประสบความสำเร็จในชีวิตรักไป
เออ
ค่ะ
อย่างตอนเจมส์จิที่เจมส์จิพูดกับโฟมที่บอกว่าพ่อขอโทษนะที่อาชีพพ่อทำให้หนูต้องเจ็บตรงนั้นพี่แอนอยู่ไหม
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
รู้สึกไงกับคำนี้มันรู้สึกเลยคนบอกมันทัดใจมากแล้วเป็นการขอโทษที่แบบ
คือในแอนเข้าใจเขานะคะ เพราะว่าอาชีพเรามันยากมาก เพราะเจมส์เขาเป็นที่รักของแฟนคลับนะ
อ่า
เขาก็จะมีคนที่แบบรักแล้วหวงแหนเขาอะไรเงี้ย เวลาเขาแต่งงานทีมันก็อาจจะมีผลกระทบทางความรู้สึกกับคนที่รักแล้วหวงเขาอะไรเงี้ย เอฟเฟกต์มันก็เลยจะกลับไปที่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผู้หญิงก็ต้องมีความเข้าใจในอาชีพผู้ชาย แล้วก็ต้องอดทน ให้ทุกคนเข้าใจมากที่สุด ก็ถือว่าเขาขอโทษก็คือเขาก็น่ารักมาก เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโฟมอะไรเงี้ย แอนก็รู้สึกเป็นอะไรที่น่ารักนะคะ และแอนก็เชื่อว่าโฟมรู้มาตลอดแหละ แล้วก็เข้าใจ แล้วก็ไม่มีใครโกรธใครด้วย ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติของอาชีพเราอะค่ะ
อืมอืม
ก็เดี๋ยวมันทุกสักพักทุกคนจะปรับตัวปรับใจได้ แล้วก็ปล่อยมือยอมให้เจมมีคู่ของตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
กับความเป็นชอบดูของเจมส์เองอะค่ะที่แบบก็ไม่ยอมปล่อยมือโฟมเหมือนกันกับสิ่งที่มันเจอมาเหมือนกัน
ใช่ อันนี้เราก็ชื่นชมความหนักแน่นของเขานะคะ เพราะว่าจริงๆตัวเลือกหรือเขาเรียกอะไรอะ ความล่อแหลมของวงการบันเทิงสีสันมันเยอะ มันก็อาจจะทำให้เขาไขว้เขวได้ง่าย แต่ว่าเขาก็หนักแน่นกับน้องโฟมมาตลอด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราก็ต้องปรบมือให้เขาค่ะ
ทุกวันพี่แอนอยู่ในระหว่างทางของคู่เขามารู้สึกไงกับคำว่ารักของซูเปอร์สตาร์
รักเลยนะคะ
รักของซูเปอร์สตาร์เพราะว่าแบบรักกับซูเปอร์สตาร์มันต้องเหนื่อยขนาดนี้จริงไหม
และของซูเปอร์สตาร์
แอนว่ามันอาจจะเป็นการเหนื่อยในอีกลีลาหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเราไปรักกับนักธุรกิจ เราก็อาจจะเหนื่อยอีกลีลาหนึ่ง รักกับคนอาชีพเดียวกัน ก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่ง แอนเชื่อว่าชนิดของมันต่างกัน แต่มันอาจจะมีปัญหาในแบบของมัน มันไม่ได้หมายความว่าคบดาราคบซูเปอร์สตาร์แล้วความรักคุณจะปัญหาบวมใหญ่ที่สุดกว่าของอาชีพอื่น เพียงแต่ว่าอาชีพดารามันถูกพูดถึงแล้วถูกอะไรอะ
ถูกจับจ้องถูกอยู่กลาง
ถูกจับจ้องมากมันก็เลยถูกสนใจมาก
แสง
มันก็เลยรู้สึกอย่างนั้นมากอะไรเงี้ยแต่แอนเชื่อว่าแม้กระทั่งข้างบ้านแอนที่เอาแค่แม่บ้านแอนกับคนรถแอนก็เป็นแฟนกัน
อืม
เขาก็มีปัญหาในลีลาของเขาอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ
อืม
ถ้าถามแอนนะ
สนใจเอามาเป็นพล็อตละครเราไหมเราชอบเก่งสนใจไหมเนี่ยเพราะหลายคนอยากรู้ว่าเจมส์จีผ่านอะไรมาเยอะ
แอนทำชีวิตเจมส์จิได้นะ ทุกคนจะว้าวมากเลยอะ
เออ จริงเหรอ เราแสดงว่าเรารู้ในทุกๆตลอดระยะเวลา
ไม่รู้หรอกค่ะ ไม่รู้หรอกค่ะ เขาก็ไม่ค่อยเล่าหรอกค่ะ <laughs> ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกค่ะ
เอออย่างเวลาไปงานแต่งเนี้ยหลายคนจะมาโฟกัสที่พี่แอนกับเรื่องการใส่ซอง
ก็แซวไง คืออยากได้ซอง
เป็นยังไงบ้างมันกดดันไหมกับการที่แบบหลายคนคาดหวังซองใส
มันก็กดดันนะ อะไรเงี้ย เราก็อย่าล้อเล่นเยอะสิ ใจไม่ดี อะไรเงี้ย
เพราะมีอีกหลายคู่ที่ยังไม่ได้
ใช่ แต่งกันแหลกลานเลย แล้วแอนไม่มีสิทธิ์ได้ซองคืนด้วยนะ
อ่า
เพราะแอนไม่ได้แต่งไง
อ่า
เออ
นึกออกป่ะ อย่างเจมส์เขาไปงานแต่งคิม คิมก็ต้องใส่ซองให้เขาคิมก็ไปงานแต่งเจมส์เขาก็แลกเปลี่ยนกัน
เออ การแลกเปลี่ยน
แต่เนี่ย มีแต่จ่ายกับจ่ายนะคะไม่ได้ได้กับเขาเลยนะคะ
เออ อ่า
ไม่สามารถใส่ใครน้อยกว่าใครได้ด้วยไหมคะ
แล้วแต่
อ่า
เออ
แล้วแต่ การเดินทางใช้ชีวิตร่วมกันมา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ดีกว่ามันก็ไม่เท่ากันหรอก ยังไงก็ไม่เท่ากันหรอกค่ะ
เออ เพราะว่าสองคนก็ไปแล้วก็คือหมากกับเจมส์จิก็คือใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะโดนทวงถามชุดใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตอนนี้ก็เลยมากดดันที่ณเดชน์กับยาย่า
โอ้โหอันนี้ไม่กล้าให้เขาเลยนะ
ทำไมเอาประกาศเลย
เพราะเขารวยมากอะอาจจะไม่ต้องให้แล้วอะไรเงี้ย
เออ
อาจจะซื้อผ้าเช็ดตัวให้พอคนละ
เอาเหรอ
แอนมาเถอะซื้อมาเช็ดตัวให้
ซื้อผ้าเช็ดตัวแบบสีคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเป็นรับขวัญพอแล้วเพราะว่าเงินเขาว้าวมหาศาลแล้วอาจจะไม่ต้องการเงินจากแอนแต่
รับขวัญอย่างนี้เหรอ
อ่า
จริงๆของขวัญไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะคะคือเป็นของอะไรก็ได้ที่เป็นการเข้าบ้านใหม่ของบ่าวสาวเป็นของมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้สักต้นที่เป็นมงคลก็ได้แต่ทุกคนจะไปโฟกัสเรื่องตังค์ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่
มงคล
อ่า
จริงๆตังค์มันก็ดีสุดเพราะว่าเขาก็จะได้รู้เขาอยากได้อะไรก็ซื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มูลค่า
พี่แอนคิดว่าเขาคิดตรงกับพี่แอนไหมแบบเนี้ย
ฮะ
<laughs> เขาคิดตรงกับพี่แอนไหม
คำถามชี้นำคำถามชี้นำ
เขาเปิดซองพี่เขาอาจจะแอบด่าในใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะพี่แอนอีกเรื่อง
ไม่เคยถาม
หนึ่ง พี่แอนตอบได้เรื่องพี่นัทวันนั้นที่ไปงานแต่งงานพี่เจมส์เรื่องพี่นัทเป็นยังไงบ้างความแข็งแรงของเพื่อนเราคนนี้
ค่ะ วันแต่งงานพี่เจมส์อ๋อ
ที่ ก่อนหน้านั้น
เอาจริงๆวันนั้นแอนอยู่น้อยเพราะแอนมีงานต่อ แอนว่ามีเรียเขา เป็นผู้หญิงที่มาเหอะรับได้หมดทุกอย่างแล้วอะคือเขาเจอมาจนเขาแบบ มีเกราะป้องกันตัวเองที่แข็งแรงแล้ว
อืมอืม
แอนว่าเขาดู happy ดีนะคะไม่ได้ดูมีอะไรน่ากังวล
อืม
ค่ะ
ที่ผ่านมาฐานะเพื่อนเองเราก็พยายามที่จะคอยพาเขาออกมาเพื่อที่จะ
คือเขาอาจจะเหมือนพอเหลือพื้นที่ว่างความเป็นผู้หญิงโสดเนาะมันก็จะมีเวลากับเพื่อนมากขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกับแอนหรือกับคนอื่นเขาก็อาจจะมีเวลามาเจอเรามากขึ้นค่ะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรกันมากขึ้น
อืม หลายคนก็เลยเป็นห่วงพี่แอนเพราะด้วยความที่เราก็รู้จักทั้งสองฝ่ายว่าพี่แอนจะ
ค่ะ
ทำตัวถูกไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่จำเป็นเลยคือจริงๆอั้มกับแอนไม่ได้มีอะไรกันนะคะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็รักกันดีคือเราต้องแยกสถานะให้ชัดเจนอะไรเงี้ยกับอั้มก็ยังเป็นเพื่อนที่เราปรารถนาดีต่อกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นสามีของเพื่อนเรา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอกันพูดคุยได้ปกติไม่จำเป็นว่าเพื่อนฉันเพื่อนเธอแบ่งกรุ๊ปแบ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะเราโตๆกันแล้วแอนว่าเราต้องรู้ว่าเส้นเรื่องของแต่ละคนเป็นยังไง
อืม
การดูแลกันมันต้องมากขึ้นไหมครับพี่แอนเพราะว่าด้วยความที่เขาเคยอยู่ด้วยกัน มาก่อนเคยมีคู่มาก่อนแต่พอวันหนึ่ง
ไม่อะแอนว่ามีเรียเนี่ยเก่งกว่าแอนอีกคือเขาเชี่ยวชาญแล้วก็แก้ปัญหาแข็งแกร่งแล้วก็เหมือนคนออกกำลังกายมาหนักกว่าเราอะ
เออ
เขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าแอนเยอะแอนไม่กล้าไปตักเตือนเขาเรื่องนี้เลยแอนรู้ว่าเขาจะจัดการตัวเองได้ค่ะ
แสดงว่าพี่แอนมีในกล้ามเนื้อร่างกายแต่พี่นัทคือมีกล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรง
ใช่เขามีกล้ามเนื้อหัวใจที่บึกบึนมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแอนว่ามีเรียเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดแล้วสำหรับความเป็นผู้หญิงในวัยนี้นะคะ
แสดงว่าจัดทริปออกเจอกันบ่อยขึ้นแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ก็เนี่ยเมื่อวานก็เจอก็มาบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งคุยกันนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีสาระอะไรอะค่ะแค่นั้นเอง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ